สวัสดีครับ พบกับบ่าวทัดคนอีสานครับ มื้อนี้ผมมาเล่นบ่อบักฮุกครับ มื้อนี้ซ่อมรถแล้วก็มาครับ มื้อนี้บ่มีเวียกครับ กะมาชมวิวบรรยากาศบ้านผมนี่แหละครับ โดนๆ ออกมาเล่นแถวนี้ครับผม บ่ค่อยว่างครับช่วงนี้ หาคลิปลงก็บ่มีช่วงนี้ <laughs> จักสิเฮ็ดหยังดี โอ้ย งานก็หลายครับช่วงนี้ผม เสาร์อาทิตย์ก็บ่ว่างเลย ซ่อมรถเบิ่ง มือดำ ล้างก็บ่ทันออกอยู่ <laughs> หน้าก็ดำเบิดแล้วเหรอครับ ก็มาเล่นเนี่ยครับ มาตากหูตากลมครับ เปิดหูเปิดตา อยู่บ่อบักฮุกครับ อยู่แถวบ้านโนน อยู่บ้านโนนผักหวานนี่แหละครับ ตำบลจิกดู่ครับ บรรยากาศก็ดีครับมื้อนี้ ลมเย็น เสียงนกเป็ดฮ้องครับ ลมเย็นดี เอ้ยเนาะ หาคลิปลงก็หายากยากครับ บ่ฮู้ว่าผมจะเฮ็ดอิหยัง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อครับเด้อ ช่องบ่าวทัดคนอีสาน ถึงจะมีคลิปนานๆ ลงทีก็ฝากแหน่ครับ <laughs> มื้อนี้ผมก็มาเนี่ยครับ เปิดหูเปิดตา บรรยากาศก็ดี <laughs> ซั้นก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็เบิ่งรอบด้านผม บ๊ายบาย